ถ้าไม่ต้องกองทุนงั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาใช้บริการด้านใดคะ
ครับสมัคร Ktc นะครับ
สนใจสมัครบัตร Ktc นะคะหนูขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
ครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Jariya Kaewnate นะคะ เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินของ Ktc นะคะ Ktc ของเราตอนนี้จะมีอยู่ 3 ผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถช่วยให้คุณลูกค้า ไว้รูดซื้อสินค้าหรือเป็นเงินสำรองใช้ยามฉุกเฉินได้นะคะ บัตร Ktc ก็มี 3 แบบ แบบที่ 1 ก็คือเอาไว้รูดกดสิทธิ์ผ่อน รูดซื้อสินค้าทั่วไปนะคะ ผ่อนสินค้า 0% ใบที่ 2 จะเป็นบัตรกดเงินสดเป็นเงินให้ลูกค้ากดเงินสดมาใช้ได้นะคะ อีกอันนึงจะเป็น Ktc พี่เบิ้มจะเป็นเงินก้อนให้ลูกค้าใช้นะคะ แต่ตัวนี้ต้องเฉพาะในพื้นที่ภูมิลำเนาเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนคะ
เอา รูดซื้อสินค้าดีกว่า
รูดซื้อสินค้านะคะ
ครับ
ก็เป็นบัตรเครดิต
เงินสด บัตรเครดิตดีกว่า กลัวเงินสดกลัวเป็นหนี้ไม่มีใช้
<laughs> บัตรเครดิตนะคะ เอาไว้รูดซื้อสินค้า ค่าบริการค่าใดๆ ใช้แทนเงินสดตามร้านค้าสถานบริการทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ ที่มีสัญลักษณ์วีซ่า มาสเตอร์การ์ด JCB และ UnionPay วงเงินในการอนุมัติสูงสุดนะคะ ถ้าลูกค้ารายได้ ขั้นต่ำน้อยกว่า 30,000 จะได้ 1.5 เท่า แต่ถ้าขั้นต่ำ 30,000 ถึง 49,999 จะได้วงเงินไม่เกิน 3 เท่า ส่วนรายได้ขั้นต่ำ 50,000 บาทขึ้นไปจะได้สูงสุด 5 เท่าเลยนะคะ ของคุณลูกค้า
50,000ครับ
50,000 นะคะ ก็จะได้ ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้นะคะ
เกี่ยวกับอายุงานปะครับ
เงิน ไม่เกี่ยวค่ะ
โอเคครับ
เงินกู้ที่ขอเบิกถอนคราวแรกตัวนี้จะไม่มีนะคะ ค่าธรรมเนียมในถ้าบัตรเครดิตอะค่ะ ถอน เงินสดหน้าตู้จะมีค่าธรรมเนียม 3% นะคะ ในการกดเงินสด เบิกถอนไม่ต่ำกว่า 500 บาทต่อครั้ง ค่าติดตามทวงถามค้างชำระจะ100 บาทต่องวดค้างชำระนะคะ ค่าตรวจสอบข้อมูลเครดิตตัวนี้จะไม่มี ค่าธรรมเนียมในการออกบัตรใหม่ในกรณีบัตรหายบัตรชำรุดจะ 200 บาท ค่าธรรมเนียมในการขอรหัสประจำ ตัวบัตรใหม่ทดแทนบัตรเดิมจะเสีย 50 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบแจ้งยอดการใช้จ่าย หรือ statement จะเสีย 50 บาท ต่อบัตรต่อรอบบัญชีต่อครั้ง ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบบันทึกรายการขาย 200 บาทต่อใบนะคะ ค่าธรรมเนียมในการขอตรวจสอบรายการ 300 บาทต่อครั้งต่อรายการใช้จ่ายผ่านบัตรมาสเตอร์การ์ด 100 บาท ต่อครั้งในการใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่า 100 บาทต่อครั้งในการใช้จ่ายบัตร JCB 100 บาทต่อครั้งในการใช้จ่ายบัตร UnionPay นะคะ ค่าธรรมเนียมบริการรับชำระแก่หน่วยงานราชการ 1% ของยอดค้างชำระต่อครั้งต่อบัตรนะคะ ค่าธรรมเนียมรายปี บัตรหลักใบที่ 1 ที่ 2 จะไม่มีนะคะ บัตรหลักใบที่ 3 ขึ้นไป กรณีซ้ำกับแบรนด์บัตรเครดิตเดิม Visa Mastercard JCB UnionPay 500 บาทต่อบัตร เฉพาะปีแรก บัตรเสริมใบที่ 1 ที่ 2 ไม่มีค่ารายปีนะคะ
10 โมงค่ะ
แต่ถ้าใบที่ 3 ใบที่ 2 ขึ้นไป กรณีผู้ถือบัตรเสริมรายเดียวกันภายใต้ชื่อ บัตรหลักรายเดียวกันจะ 500 บาทต่อบัตร เฉพาะปีแรก บัตรเสริมใบที่ 3 ขึ้นไป กรณีผู้ถือบัตรเสริมคนละราย กันภายใต้บัตรหลักรายเดียวกัน 500 บาทต่อบัตร เฉพาะปีแรกค่ะ ค่าธรรมเนียมรายปี อันนี้ของลูกค้าจะเป็นบัตร วีซ่าธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Infinite อะค่ะ ทุกประเภทจะ มีค่าธรรมเนียมบัตรหลัก 5,000 บาทต่อปี บัตรเสริมใบที่ 1 ที่ 2 ไม่มีนะคะ นี่ก็ ช่องทางการโอนเงินเป็นวงเงิน ในบัตร โอนเงินเข้าบัญชี ช่องทางการโอนเงินตัวนี้วงเงินจะอยู่ในบัตรอยู่แล้วนะคะ ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมสูงสุดไม่เกิน 16% ต่อปี ดอกเบี้ย 15% ต่อปีนะคะ และค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงิน 1% ต่อปีค่ะ วันที่เริ่มคิดดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินตั้งแต่วันที่บันทึก หรือก็คือวันที่ทำรายการนะคะจะคิด
วันที่ใช้บัตรแล้วนะครับ
ใช่ ตัวนี้จะมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย 45 วันนะคะ อัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำ 10% ของยอดรวมเรียกเก็บในแต่ละเดือน และแต่ว่าไม่ต่ำกว่า 500 บาท ค่าอากรสแตมป์ไม่มีค่ะ การแจ้งยอดชำระจะมี SMS 1 วันล่วงหน้าก่อน due date ช่องทางการชำระเงินที่กรุงไทยสาขาที่ธนาคารกรุงไทยหรือ KTC Trust นะคะ
ครับ
ถ้าบัตรหายโทรแจ้ง 02123 แล้วก็ 5,000 ได้เลยนะคะ ข้อควรระวังลูกค้าจ่ายตรงตามกำหนด และจ่ายครบจะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าจ่ายไม่ตรงตามกำหนด จะคิดดอกเบี้ยของยอดทั้งหมดตั้งแต่วันที่ใช้บัตร และคิดตามติดตามทวงถามทวงหนี้ชำระนะคะ ลูกค้าจ่ายตรงตามกำหนดจะ แต่ไม่ครบจะคิดดอกของยอดทั้งหมด ตั้งแต่วันที่ใช้บัตรเลยนะคะ
อืม
ลูกค้าจ่ายไม่ตรงตามกำหนดและไม่ครบคิดดอกเบี้ยค่าติดตามทวงถามหนี้และ มีประวัติค้างชำระด้วย ช่องทางการติดต่อลูกค้าสามารถโทร 02 123 5000 ได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ สิทธิประโยชน์ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ 25 บาทต่อ 1 คะแนน มีประกันอุบัติเหตุด้วยถ้าใช้ เป็นประกันอุบัติเหตุระหว่างเดินทางเพียงใช้ KTC ชำระค่าตั๋วเดินทางนะคะ เส้นทาง 150 กิโลเมตรขึ้นไป คุ้มครองผู้คุ้มครองเสียชีวิตอวัยวะสายตา ชดเชยค่ากระเป๋าเดินทางนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้ากรอกข้อมูลนะคะ ลงลายมือชื่อให้ครบนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวมือขอตรวจสอบลายเซ็นหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผลอนุมัติไม่รอไม่เกิน1 เดือนนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ